พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บทละครนอกเรื่อง สังข์ทอง กษัตริย์องค์หนึ่งมีพระนามว่าท้าวยศวิมล มีมเหสีชื่อจันเทวี และมีพระสนมชื่อนางจันทา ท้าวยศวิมลไม่มีราชโอรสสืบราชสมบัติ จึงบวงสรวงเทวดา โดยให้วาจาสัตย์ว่า พระโอรสที่ประสูติพระองค์แรกจะได้ครองราชสมบัติ ต่อมานางจันเทวีและนางจันทาตั้งครรภ์ นางจันทากลัวบุตรของนางไม่ได้ราชสมบัติ จึงติดสินบนโหร เมื่อนางจันเทวีคลอดโอรสเป็นหอยสังข์ โหรจึงทำนายว่าโอรสของนางจันเทวีเป็นกาลกิณี จะทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนวุ่นวาย ท้าวยศวิมลจึงเนรเทศนางจันเทวีและพระโอรส นางจันทาติดสินบนเสนาให้ฆ่านางจันเทวีและลูก แต่เสนากลัวความผิดจึงไม่กล้าทำ นางจันเทวีและพระสังไปอาศัยอยู่กับตายาย นางต้องทำงานหนักมาก เทวดาสงสารจึงบันดาลให้ไก่ป่ามาจิกกินข้าวที่ตากไว้ พระสังจึงออกจากหอยสังมาไล่ไก่และหุงข้าวทำอาหารให้แม่ นางจันเทวีสงสัยจึงแอบดูจนรู้ว่าโอรสเป็นมนุษย์ นางจันเทวีทุบหอยสังจนแตก นางจันทาได้ข่าวเรื่องนางจันเทวีและพระสัง นางจึงยุยงให้จับพระสังประหารชีวิต ท้าวยศวิมลหลงเชื่อนางจันทา ต่อมาได้แต่งตั้งให้นางจันทาเป็นพระมเหสี เหล่าเสนาบดีพยายามฆ่าพระสังด้วยวิธีต่างๆ แต่ไม่สำเร็จจึงนำตัวพระสังเข้าเฝ้าท้าวยศวิมล เมื่อท้าวยศวิมลเห็นพระสังก็ทราบทันทีว่าพระสังเป็นโอรสของตน แต่นางจันทากราบทูลว่าพระสังเป็นกาลกิณีบ้านเมือง ควรจับถ่วงน้ำ นางจันเทวีตามมาร้องขอชีวิตพระสัง แต่นางจันทาสั่งให้ทหารนำพระสังไปถ่วงน้ำ ท้าวยศวิมลและนางจันเทวีเสียใจจนสลบไป นางจันทาทำเสน่ห์ให้ท้าวยศวิมลหลงนางจนลืมเรื่องที่เกิดขึ้น พระสังถูกถ่วงน้ำจมไปใต้บาดาล มีพญานาคชื่อท้าวภุชงค์ได้ช่วยพระสังไว้ และส่งพระสังให้นางพันธุรัตน์ซึ่งเป็นนางยักษ์ นางได้แปลงกายเป็นหญิงสาวสวย เลี้ยงพระสังให้เป็นบุตรบุญธรรมด้วยความรักและเอ็นดูจนมีอายุได้สิบห้าปี วันหนึ่ง นางพันธุรัตน์ไปป่าเพื่อหากิน พระสังแอบเข้าไปในห้องที่นางพันธุรัตน์สั่งห้ามเข้า ได้พบกับโครงกระดูกสัตว์และซากศพ จึงทำให้รู้ว่านางพันธุรัตน์เป็นยักษ์ พบบ่อน้ำสองบ่อ เมื่อจุ่มนิ้วที่บ่อซ้าย นิ้วกลายเป็นเงิน จุ่มนิ้วบ่อขวา นิ้วกลายเป็นทอง เช็ดเท่าไหร่ก็เช็ดไม่ออก จึงเอาผ้าพันนิ้วไว้ นอกจากนี้ พระสังยังพบรูปเงาะ เกือกแก้ว และไม้เท้า จึงได้ลองสวมดู ปรากฏว่าสามารถเหาะได้ พระสังจึงวางแผนหนีเพื่อไปตามหาพระมารดา เมื่อนางพันธุรัตน์ออกไปหากินในป่าอีกครั้ง พระสังจึงเข้าไปชุบตัวในบ่อทอง ขโมยรูปเงาะ เกือกแก้ว และไม้เท้า แล้วเหาะหนีไป เหาะไปได้เจ็ดวัน ทหารของนางพันธุรัตน์ตามไปทัน พบพระสังในรูปทองจึงจำไม่ได้ พระสังชี้ทางให้พวกยักษ์ติดตามพระสังไปทางอื่น นางพันธุรัตน์ออกติดตามพบพระสังที่เขาหลวง นางอ้อนวอนให้พระสังกลับมา แต่พระสังไม่ยอม นางพันธุรัตน์ได้เขียนมนต์ให้พระสังหนึ่งบท เรียกว่ามหาจินดามนต์ ใช้สำหรับเรียกเต่า ปลา ฝูงสัตว์ในป่า เรียกครุฑและเทวดาบนสวรรค์ ในที่สุดนางพันธุรัตน์จึงอกแตกตาย พระสังลงมาขอขมา แล้วท่องมนต์จนจำได้ พระสังให้ทหารนำศพนางพันธุรัตน์กลับบ้านเมือง แล้วให้คอยพระสังกลับมาเผาศพ พระสังเหาะไปถึงเมืองเมืองหนึ่ง ท้าวสามนเป็นกษัตริย์ มีพระมเหสีชื่อนางมณฑา มีพระธิดาเจ็ดพระองค์ ท้าวสามนต้องการให้พระธิดาทั้งเจ็ดมีคู่ครอง จึงจัดให้มีพิธีเลือกคู่ พี่สาวทั้งหกคนเลือกคู่ครองได้กษัตริย์ที่ตนพอใจ แต่นางรจนาไม่พอใจกษัตริย์พระองค์ใดเลย นางมณฑาจึงได้ประกาศหาชายทั้งหนุ่มและแก่มาให้นางรจนาเลือกคู่ ในที่สุดได้นำพระสังในรูปของเงาะป่ามาให้นางรจนาเลือก พระสังพอพระทัยนางรจนา จึงอธิษฐานขอให้นางเห็นรูปทองข้างใน นางรจนาได้เห็นรูปทองของพระสัง จึงเสี่ยงพวงมาลัยเลือกเงาะป่าเป็นคู่ ท้าวสามนไม่พอพระทัยจึงขับไล่นางรจนาไปอยู่กระท่อมปลายนา นางรจนาอยู่กับพระสังที่กระท่อมปลายนาได้รับความลำบาก พระสังจึงช่วยทำงานบ้านแทน ในตอนกลางคืนพระสังถอดรูปเงาะออก นางรจนาได้เห็นรูปทองก็รู้สึกยินดี นางฝึกทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน ในระหว่างทำงานพระสังได้ขับเสภาให้นางฟัง รจนาอยากให้พระสังเลิกสวมรูปเงาะเพื่อไม่ให้คนดูถูก เมื่อพระสังนอนหลับจึงใช้มีดฟันและนำรูปเงาะไปเผา แต่ไม่สามารถทำลายรูปเงาะได้ ท้าวสามนคิดหาวิธีกำจัดเจ้าเงาะ โดยให้เจ้าเงาะและหกเขยไปหาปลา หากใครหาไม่ได้ก็จะฆ่า พระสังใช้มนต์เรียกปลาให้มารวมกัน หกเขยหาปลาไม่ได้ เมื่อพบกับพระสังซึ่งถอดรูปเงาะ คิดว่าเป็นเทวดา หกเขยจึงขอปลาจากพระสัง พระสังจึงขอปลายจมูกแลกกับเนื้อปลา นางรจนาและพระสังเข้าวังเพื่อนำปลามาถวายก่อนที่หกเขยจะกลับ เมื่อหกเขยกลับมา ท้าวสามนไม่พอพระทัยที่พระสังได้ปลามากกว่า พี่สาวทั้งหกรู้สึกอายจึงเกิดเรื่องทะเลาะกับรจนา พระสังและหกเขยเกือบจะมีการต่อสู้กัน นางมณฑาจึงให้รจนากลับกระท่อม ครั้งที่สอง ท้าวสามนให้พระสังและหกเขยไปหาเนื้อ พระสังก็ใช้มนต์เรียกเนื้อมาทั้งหมด หกเขยหาเนื้อไม่ได้เลย เมื่อมาพบพระสังได้ขอเนื้อพระสังแลกกับใบหู พระสังให้เนื้อไปคนละครึ่งตัว ส่วนพระสังได้นำเนื้อจำนวนมากมาถวาย ยิ่งทำให้ท้าวสามนไม่พอพระทัยมากยิ่งขึ้น พระอินทร์สงสารนางรจนาจึงหาวิธีช่วย โดยยกทัพไปล้อมเมืองสามนและท้าตีคลี พนันเอาบ้านเอาเมือง ท้าวสามนส่งหกเขยไปต่อสู้แทน แต่หกเขยพ่ายแพ้ พระอินทร์ให้โอกาสท้าวสามนนำพระสังมาตีคลี นางมณฑาจึงไปขอร้องนางรจนาให้อ้อนวอนพระสัง แต่พระสังอ้างว่าไม่มีเครื่องทรง ท้าวยศวิมลจึงนำมาให้ แต่พระสังไม่ชอบใจ พระอินทร์จึงนำเครื่องทรงมาให้พระสัง พระสังจึงถอดรูปเงาะและออกตีคลี พระสังแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะตามพระอินทร์ขึ้นไปตีคลีบนอากาศ พระอินทร์แกล้งเหาะหนีไป ประชาชนต่างมีความชื่นชมยินดีที่พระสังมีความสามารถ ท้าวยศวิมลจึงยกราชสมบัติให้ พระอินทร์มาเตือนสติท้าวยศวิมลว่าได้กระทำบาป คือ หลงเชื่อนางจันทาคิดทำร้ายฆ่าโอรสของตน พระอินทร์บังคับให้ท้าวยศวิมลตามนางจันเทวีและพระโอรสให้ได้ภายในเจ็ดวัน ท้าวสามนได้เดินทางไปรับนางจันเทวีเข้าวัง แล้วทั้งสองพระองค์ก็ออกตามหาพระสังข์ทอง ทั้งสองกษัตริย์สืบข่าวจนทราบว่าพระสังอยู่ที่เมืองสามน ท้าวยศวิมลจึงปลอมตัวไปอยู่กับคนเฝ้าประตู ส่วนนางจันเทวีปลอมตัวไปอยู่กับแม่ครัวในวัง เมื่อมีโอกาสทำอาหาร นางได้แกะสลักชิ้นฟักเป็นเครื่องเสวย บรรยายเป็นเรื่องราวของนางกับพระสัง คือ ชิ้นที่หนึ่งเป็นเรื่องของนางจันเทวีมีครรภ์และคลอดลูกเป็นหอยสัง ชิ้นที่สองเป็นเรื่องราวของนางจันเทวีต้องถูกเนรเทศอุ้มหอยสังอยู่ในป่า ชิ้นที่สามเป็นเรื่องของนางจันเทวีอาศัยอยู่กับตายาย พระสังออกช่วยไล่ไก่ ชิ้นที่สี่เป็นเรื่องของนางจันเทวีออกมาจากป่าและเข้าทุบหอยสัง ชิ้นที่ห้าเป็นเรื่องของท้าวยศวิมลให้จับพระสังมาจากบ้านตายาย ชิ้นที่หกเป็นเรื่องของพระสังถูกจองจำไปประจานและฆ่าฟันอย่างไรก็ไม่ตาย ชิ้นที่เจ็ดเป็นเรื่องของเพชฌฆาตนำพระสังถ่วงน้ำ เมื่อพระสังได้เห็นเรื่องราวในชิ้นฟักก็ทราบทันทีว่าเป็นฝีมือของพระมารดา จึงเรียกผู้แกะสลักชิ้นฟักให้มาเข้าพบ และทราบว่าเป็นพระมารดาของพระองค์ นางจันเทวี ท้าวยศวิมลและพระสังดีพระทัยที่ได้พบกัน ท้าวยศวิมลขอร้องให้พระสังและนางรจนากลับไปยังบ้านเมืองสามน พระสังกลับมาครองเมืองอย่างมีความสุข